โอ้ เครียดว่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะเพื่อน นี่ครับพี่
เสพยานี่ปะ
ไม่เอาครับมันยาบ้ามันทำให้เสียการเรียนเสียอนาคตผมไม่เอาแล้วครับพี่
จ๊ะเอ๋ตัวเองสูบยากับพี่ไหม
ไม่เอาครับพี่ยาบ้ามันทำลายร่างกายทำลายสุขภาพทำให้ประสาทหลอนผมไม่เอาแล้วครับพี่ เฮ้ยน้องสูบยาบ้าเปล่า ไม่เอาครับพี่เดี๋ยวว่านายเลิกกันเถอะยาบ้ามันไม่ดีนะมันทั้งเป็นพิษต่อตัวนายเองสังคมไม่เชื่อก็ดูสิ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะพอทีกับชีวิตติดยา